น้องพัมกิ้นนะคะ รับประทานขาหมูของพี่ณวัฒน์อิสระไกรศีล มิสแกรนด์ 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 ขาหมูมหาชน อันนี้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีหุ้นมีอะไรต่างๆนะคะ พัมกิ้นก็คือรับประทานละ ขาหมูของพี่ณวัฒน์ ทำมาเลย มาชนกับขาหมูของตระกูลรอธชัย ขาหมูของคุณเอศุภชัยที่ผมสลวยสวยเก๋เหมือนลาพันเซล เหมือนลาพันเซล เอน่าไปช่วยน้ำท่วมนะ เวลาน้ำท่วมท่วมอะไรอย่างเงี้ย น้ำป่งน้ำป่าอะไรพัดมาเอปล่อยผมไปให้คนเกาะไง แล้วดึงกลับมานึกออกไหม เออ ผมเอยาวๆไง นึกออกไหม <laughs> ผมเอยาวๆอ่ะแต่น้องพัมกิ้นเนี่ยเขาก็รีวิวนะ ขาหมูของพี่ณวัฒน์ ขาหมูของพี่ณวัฒน์เนี่ยจุดเด่นก็คือ มีเอ่อเครื่องแกล้มมาให้ พงพริกอะไรพร้อม นะน้ำจงน้ำจิ้มอะไร แล้วก็มาเป็นขาใหญ่ๆฉ่ำๆ สนใจก็คือสามารถแอดไลน์ไปจองได้นะคะ กับของพี่ณวัฒน์นะยายพัมเขาลงมาแล้ว เดี๋ยวแท็กให้ ไปเยี่ยมไปชมไปอะไรช่องยายพัมหน่อย ให้กำลังใจยายพัมหน่อย ฝากกดติดตามยายพัมด้วยนะคะ ลูกสาวนี้เอง นะ เออ แล้วก็ฝากติดตามนี่ด้วยนะ ดูกันฉ่ำเลยดูกันเป็นพันพันล้านวิวนะคะ ช่องนี้ฉันปีหนึ่งดูกันเป็นพันล้านวิว กดไลค์ กดติดตามหน่อยนะคะ ฝากติดตามหน่อย ไม่ใช่ว่าดูเป็นผ่านๆเปล่าๆปี้ๆ ฝากกดติดตามหน่อยนะคะ ขวามือ และเดี๋ยวฉันจะมี Meet and Greet ฉันจะเอาเซเลบดารามา เอาดาราดังๆมา เออ เช่น หมูเด้งปลอม คือหมูเด้งเนี่ยก็อยู่ในสวนสัตว์ อาจจะต้องเอา เอาไข่อะไรมาทาเป็นเมื่อมเมื่อมเลื่อมเลื่อมหน่อย แล้วก็เอามาเป็นหมูเด้งปลอม งาน Meet and Greet ก็จะมีแน่นอน และงานรับรางวัลมีแน่นอน ถึงแม้ว่าใครบอกว่าเออ ให้ฉันโหวตไปชาติหนึ่งแล้วทำไมเธอยังไม่จัด อ๋อ ยังไม่จัดค่ะ ยังไม่มีสปอนเซอร์ แล้วก็ยังไม่มีเงินหานะคะ เพราะว่ายังไม่ว่างด้วยช่วงนี้ทำหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวจะต้องรอว่างรออะไรหน่อยนะคะ เดี๋ยวจัดแน่นอนนะคะ ใครอยากเจอนักการเมืองดาราศิลปินอะไรเดี๋ยวรอเลยนะคะ เขาได้รางวัลแต่ไม่รู้เขาจะมารับหรือเปล่านะคะ อันนี้นะ ฝากติดตามหน่อยอะไรหน่อยนะคะ ใครอยากจะสั่งขาหมูขาหมูอะไรก็ได้เลยของทางพี่เอ แล้วก็ของทางบอสณวัฒน์นะคะ มิสแกรนด์